สวัสดีครับ ผมชื่อภรดาพึ่งพบชื่อเล่นชื่อโอนะครับ จบการศึกษามาจากคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับผมอยู่บ้านเลขที่ 92/322 ครับ ไม่ห้ามหน่อยเหรอ เคิร์มไปไกลเลยนะมึง หวัดดีนะฮะ ก็เรียกสั้นๆว่าโอแล้วกัน เรียกสั้นว่าโอ เรียกยาวๆว่าโอ เนี่ยไม่ห้ามอีกละ เดี๋ยวจะเคลิ้มไม่ใหญ่ นะฮะ สังเกตสงสัยไหมฮะ ว่าทำไมผมถึงใส่แว่น สงสัยกันไหมฮะ สาเหตุที่ผมใส่แว่นนะฮะ เพราะว่าแว่นมันใส่ผมไม่ได้ มันตรรกะเดียวกับทำไมหมาถึงกระดิกหาง เพราะว่าหางมันกระดิกหมาไม่ได้ ขำหน่อยแล้วกันนะฮะ ก็สาเหตุที่ใส่แว่น เพราะว่าแสบตาจริงๆไม่ได้กระแดะหรือว่าอะไรทั้งนั้นนะครับผม ก็เห็นแต่งตัวอย่างนี้นะฮะ ไม่ได้เป็นตลกอย่างเดียวครับ เป็นคนบ้าด้วย ต้องบอกเลยว่าเป็นคนที่เดินไปไหนมีแต่คนเป็นห่วงครับ ล่าสุดเดินไปตลาดจิ๊กโก๋เป็นห่วงครับ บอกว่าระวังตัวดีๆด้วย นะเป็นห่วงเราถึงขนาดนั้น วันก่อนครับเดินครับเดินไปกินก๋วยเตี๋ยวครับ จิ๊กโก๋ก็เลยบอกว่าเฮ้ย มึงระวังตีน แน่ กลัวเราโดนน้ำก๋วยเตี๋ยวลวกเท้าด้วย นะ ยังไม่ชินกับซาวเท่าไหร่ขอเวลาอีกนาน แล้วเวลาจะพ้นผ่านให้คืนกลับมา วันก่อนเจออลิในร้านส้มตำครับ แม่งเป็นห่วงผมเลยจะยกอาหารให้มันถามว่าเอาตีนไหม แน่กินไม่อิ่มยังจะเอาซุปเปอร์มาให้เราอีก รู้สึกจะไม่ใช่นะฮะ ก็ฝากไว้ด้วยฮะฝากตัวฝากหัวใจฝากลำไส้และเสี่ยงจีไว้ด้วยฮะ ผมชื่อว่าโอนะฮะอยากเรียกสั้นๆว่าโอจริงๆชื่อในวงการเรียก Okishi นะฮะในวงในเรียกว่าโอเอีย สวัสดีทุกคนนะครับก็ยินดีแล้วก็ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบก็ขอสมัครไว้ในอ้อมอกอ้อมใจซอกไข่แล้วก็ซอกคอนะฮะ รักกันชอบกันดึงกันไปทำงานด้วยช่วงนี้ตกงานแล้วอย่าให้แคล้ว มีงานใหม่เลย สวัสดีครับกราบราตรีสวัสดิ์ งูสวัสดิ์ แล้วก็ ไม่รู้ไม่ได้คิดมา หวัดดีนะฮะบ๊ายบายไปละ